สวัสดีครับ วันนี้จะขอมาดูเรื่องการใช้ Histogram เพื่อทำสีหรือว่าแต่งสีภาพนะครับ หรือว่ารูป ก็คือจะวันนี้จะทำใน Photoshop แต่จริงๆแล้วหลักการแล้วเครื่องมือเนี่ยก็ใช้ใน Lightroom ได้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เพียงแต่ว่าที่ทำใน Photoshop เนี่ยก็เพราะว่าเราจะสามารถ มาดู Histogram เนี่ยแยกออกมาในแต่ละสีได้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะเหมือนอาจจะมองภาพเห็นชัดกว่าแล้วเข้าใจง่ายกว่านะครับ แต่เสร็จแล้วพอเข้าใจแล้วเนี่ยหลักการเดียวกันเนี่ยก็ไปใช้ Lightroom ได้เหมือนกันเป๊ะๆเลยซึ่งในคลิปนี้ผมจะสันนิษฐานว่าหลายคนเนี่ยคงใช้ Histogram เนี่ยเพื่อดูระดับความมืดความสว่างในภาพเนี่ยพอเป็นหรือว่าเข้าใจอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นผมคงจะไม่อธิบายอะไรซ้ำมากนะครับ แต่คร่าวๆสำหรับคนที่ไม่เคยใช้มาก่อนเลยแล้วกันนะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากเลย Histogram มันก็แค่บอกว่าในภาพของเราเนี่ยมีส่วนที่มืด เยอะแค่ไหน ส่วนที่สว่างปานกลางเยอะแค่ไหน แล้วก็ส่วนที่สว่างมากๆเนี่ยเยอะแค่ไหนนะครับ อย่างสมมุติถ้าเกิดเราดูจากภาพเราเนี่ย อันเนี้ยความสว่างของภาพโดยรวมเนี่ยมันก็จะค่อนข้างอยู่ตรงกลางใช่ไหมมันไม่มีตรงไหนที่แบบมืดมากๆ หรือว่าสว่างมากๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกต histogram ของเราเนี่ย ตรงกลางเนี่ยก็จะสูงขึ้นมาเยอะที่สุดเลยนะครับไอ้พวกตรงกลางเนี่ยที่เป็นบริเวณท้องฟ้า แล้วก็อาจจะเป็นบริเวณแถวๆบนเสาตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็สว่างปานกลางเกือบหมดนะครับแต่มันก็จะมีบริเวณบางบริเวณที่แบบว่าสว่างน้อยๆหรือว่ามืดๆเนี่ยอยู่นิดหน่อยนะครับก็คือจะเป็นสะท้อนในกราฟตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นบริเวณป้ายนี้ที่เป็นสีดำนะครับแล้วก็บริเวณในเงามืดแถวๆนี้นะครับซึ่งก็มีไม่มากกราฟมันก็เลยจะเป็น สูงขึ้นมาแคบๆนิดหน่อยนะครับทีนี้มันก็จะมีบางบางส่วนที่สว่างมากๆด้วยนะครับซึ่งในในภาพนี้ก็จะเห็นเลยว่ามีนิดเดียวนะครับซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นบริเวณตรงแถวๆขอบป้ายนะครับที่พระอาทิตย์มันสะท้อนแสงจ้าๆอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งปริมาณมันก็ไม่เยอะละเพราะฉะนั้นใน histogram ของเราเนี่ยมันก็จะมีอยู่นิดเดียวอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบคร่าวๆนะครับ <laughs> อาจจะไม่เป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทีเดียวแต่ว่าถ้าคิดคร่าวๆแค่นี้ก็น่าจะใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาละนะครับทีนี้เรามาดูการใช้ histogram ในแง่ของการทำสีบ้างดีกว่านะครับซึ่งก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจสักนิดนึงว่า ในภาพของเราเนี่ยครับมันก็ประกอบไปด้วยจุดหรือว่าพิกเซลต่างๆนะครับแค่เองก็จะมีจุดเล็กๆๆๆๆซึ่งในแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีค่าสีของมันอยู่ใช่ไหมครับซึ่งเพราะจริงๆเราเวลาเราดูภาพเนี่ยเราเห็นว่ามันมีหลายสีมากเลยเหลืองเขียวแดงน้ำเงินฟ้าชมพูอะไรก็ว่าไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็แต่ละจุดเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยแค่สามสีเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าเราลองดูเนี่ย ดูค่าสีเนี่ยก็จะสังเกตว่านะครับไอ้ตรง อาร์ จี บี เนี่ยสมมุติผมเอา eye picker tool เนี่ยไปตรงไหนก็ตามมันก็จะบอกค่าสีของจุดจุดตรงนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นสมมุติผมดูตรงนี้แล้วกันก็สังเกตเห็นว่าไอ้ไอ้ตรงเนี้ยค่าสี blue เนี่ยตัว B เนี่ยมันก็เทสีน้ำเงินเนี่ยลงไป เก้าสิบแปด ใช่ไหมครับสี green สีเขียวลงไป เจ็ดสิบหก แล้วก็สีแดงลงไป เจ็ดสิบเอ็ด นะครับเพราะฉะนั้นสีฟ้าเนี่ยมันจะถูกผสมลงไปมากกว่าสีอื่นนะครับตรงฟ้ามันก็เลยออกมาเป็นเฉดสีอมสีฟ้าแบบนี้นะครับซึ่งไอ้ค่าสีที่เราใช้เนี่ยเวลาใช้ แปด บิตเนี่ยมันก็จะ เริ่มตั้งแต่ศูนย์นะครับก็คือไม่ผสมสีนั้นลงไปเลย ไปจนถึง สองร้อยห้าสิบห้า ก็คือผสมสีนั้นลงไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อย่างสมมุติถ้าเรามาดูตรงบริเวณสีเหลืองๆของป้ายตรงนี้แล้วกันนะครับก็จะสังเกตเห็นเลยว่าไอ้ค่า R เนี่ยประมาณ หกสิบแปด นะครับค่า Green ก็ประมาณ หกสิบสี่ แล้วก็ค่า Blue เนี่ยก็เป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นก็ไอ้บริเวณตรงเนี้ยมันจะหนักไปทางสีเหลืองกับสีเขียวกับสีแดงใช่ไหมครับและสีฟ้าเนี่ยก็จะเทลงไปผสมลงไปน้อยกว่าเพื่อนเลยนะเพราะนั้นสีเขียวกับสีแดงเนี่ยผสมกันมาออกมาหลักๆเนี่ยก็จะออกมาเป็นสีเหลืองๆนะครับหรือถ้ามาดูบริเวณสีดำๆตรงนี้ก็ได้นะครับก็สังเกตเห็นว่าค่า อาร์ จี บี ตรงเนี้ยแค่ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเองใช่ไหมเพราะนั้นก็ใกล้กับศูนย์มากๆเลย ก็คือมันก็จะเป็นบริเวณที่ค่อนข้างออกมามืดแล้วก็เป็นสีดำเลยนะครับ ทีนี้จุดหนึ่งที่สำคัญเนี่ยครับก็คือไอ้พวกเฉดสีดำขาวหรือว่าเทาปานกลาง หรือว่าเทามืดๆหรือว่าเทาสว่างๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันคือการผสมลงไปผสมสีแดง สีเขียว สีฟ้าเนี่ยลงไปในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างสมมุติผมอ่ะมาดูอีกอีกภาพหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือภาพภาพนี้อ่ามันเป็นสีดำหมดเลยใช่ไหมครับก็สังเกตว่าไอ้ค่าสีของพวกพิกเซลต่างๆในภาพภาพนี้ก็คือ อาร์ จี บี เนี่ยก็เป็นศูนย์หมดเลยนะครับก็คือเราไม่ผสมสีอะไรลงไปเลยปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้สีสีดำนะเพราะฉะนั้นเวลาเรามาดูที่ histogram ของเราเนี่ยก็สังเกตเห็นเลยว่าเอ้ยในภาพภาพนี้สีแดงเนี่ยค่าสีแดงที่เป็นศูนย์เนี่ยก็จะมันก็มีแต่ค่าสีแดงเป็นศูนย์อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับไอ้บริเวณอื่นที่แบบว่าศูนย์ไปจนถึงสองร้อยห้าสิบห้าเนี่ยไอ้บริเวณอื่นเนี่ยมันไม่มีค่าสีแดงเลยนะครับคือทุกพิกเซลที่อยู่ในภาพนี้สีแดงเนี่ยจะใส่เข้าไปที่ศูนย์หมดเลยนะครับสีเขียวก็เหมือนกันก็ใส่เข้าไปที่ศูนย์หมดเลย แล้วก็สีฟ้าเนี่ยก็ใส่เข้าไปที่ศูนย์หมดเลยนะครับผสมออกมาก็จะเป็นสีดำนะครับสมมติอ่ะผมเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกันนะครับเทสีขาวลงไป ปึ๊บไว้นะครับ อ่าสังเกตแล้วตอนนี้ histogram ก็เปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมเพราะสีขาวเนี่ยมันคือการผสมสี อาร์ จี บี เข้าไปเนี่ยไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับก็คือใส่ R เข้าไป สองร้อยห้าสิบห้า Green เข้าไป สองร้อยห้าสิบห้า ใส่ Blue เข้าไป สองร้อยห้าสิบห้า ก็จะได้เป็นสีขาวออกมานะครับไอ้ histogram ของเราเนี่ยมันก็จะสะท้อนตรงนั้นใช่ไหมครับตอนนี้ค่าค่าสีในภาพของเราเนี่ยก็จะมีแต่บริเวณที่เป็น red ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Green ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Blue ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างสมมติถ้าเกิดผมใส่สีเทาอ่ะมันก็เพื่อให้ครบถ้วนนิดนึงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Gray อ่าตอนนี้ก็มันก็สะท้อนตรงนั้นแล้วว่าเอ้ยพิกเซลทุกอันเนี่ยก็จะมีแต่ค่าสีแดงใส่เข้าไปครึ่งนึง เขียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมออกมาก็เป็นสีเทาปานกลางนะครับอย่างสมมุติถ้าผมภาพภาพหนึ่งผมมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเนี่ยอ่ะอาจจะอ่าเดี๋ยวผมผสมสีดำเข้าไปตรงนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็ผสมสีขาวเข้ามาตรงแถวๆนี้ อ่าตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นแล้วว่าใน histogram ของเราเนี่ยก็จะมีทั้งบริเวณที่สีแดงเป็นศูนย์สีเขียวเป็นศูนย์สีฟ้าเป็นศูนย์ใช่ไหมครับซึ่งก็คือไอ้พิกเซลสีดำตรงแถวๆนี้นะครับแล้วก็จะมีบริเวณที่มันสีขาวก็คือสีแดงสีเขียวสีฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีบริเวณใหญ่ๆเลยเนี่ย ที่เป็นสีเทาปานกลาง ก็คือจะเป็นสีแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีเขียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สีฟ้าเปิดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ซึ่งก็จะสังเกตเห็นว่าในกราฟเนี่ยไอ้ตรงที่เป็นสีเทาปานกลางเนี่ยมันก็จะสูงกว่าอีกสองบริเวณนะเพราะว่าจำนวนพิกเซลที่เป็นสีเทาปานกลางตรงเนี้ยมันจะเยอะกว่าเพื่อน ทีนี้สมมุติถ้าผมใส่สีแดงลงไปนะครับอ่าอันนี้อันสุดท้ายละนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างสักนิดหนึ่งอ่าก็สังเกตเห็นเลยว่าเอ้ยตอนเนี้ย histogram ของเราเนี่ยมันก็จะต่างนิดหนึ่งนะครับก็สังเกตว่ามันก็จะมี ค่าสีแดงเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมครับเพราะว่าตรงนี้ผมใส่สีแดงล้วนเข้าไปเพราะฉะนั้นพิกเซลทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเทสีแดงลงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่แน่นอนถ้าเราต้องการสีแดงล้วนเนี่ยเราก็จะไม่ผสมสีเขียวหรือสีฟ้าลงไปเลยใช่ไหมครับใน histogram ของเราเนี่ยมันก็จะสะท้อนตรงนั้นนะครับก็คือว่าทุกพิกเซลเนี่ยไอ้ค่าของสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับแล้วค่าของสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นศูนย์นะครับมีแค่สีแดงอันเดียวที่มันจะเป็นใส่สีแดงลงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็สามารถเห็นได้จาก histogram ของเรา ซึ่งไอ้บน histogram ข้างบนสุดเนี่ยครับมันก็คือเอาไอ้สาม channel เนี้ยมารวมกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นสีแดงใช่ไหมครับแต่ตรงเนี้ยมันเป็นสีเขียวแล้วก็สีฟ้ามันทับกันอยู่นะครับมันก็เลยออกมาเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันมีสีฟ้าอ่อนๆในภาพของเราหรืออะไรอย่างนี้นะครับเพียงแต่มันเอา histogram สองอันเนี้ยมาทับกันเราก็เวลามีสีหลายๆสีทับกันอยู่เนี่ยเราจะได้ดูง่ายๆแค่นั้นเอง ทีนี้ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรนะครับก็คือประโยชน์อย่างหนึ่งของมันเลยเนี่ยก็คือการดูว่าภาพของเราเนี่ยบริเวณ shadow บริเวณ mid tone นะครับแล้วก็บริเวณ highlight เนี่ยมันอมสีไหนอยู่หรือเปล่านะครับอย่างสมมติอ่ะเรามาดูตัวอย่างภาพของเราเลยแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยเราดูบริเวณที่เป็น shadow ก่อนละกันนะครับถ้าเราลองสังเกตดูเนี่ยเอ้ยไอ้สีแดงใช่ไหมครับสีเขียวแล้วก็สีฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างอยู่ตรงกันหมดเลยใช่ไหมครับก็แสดงว่าบริเวณไอ้ shadow ของเราเนี่ยอ่ามันไม่ได้มีสีไหนที่ถูกผสมลงไปมากกว่าเพื่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นบริเวณ shadow เนี่ยมันก็ไม่น่าจะอมสีไหนสีหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราลองดูใช้ไอ้ eyedropper tool ของเราเนี่ยแล้วมาดูบริเวณที่ควรจะเป็นสีดำเนี่ยซึ่งก็เป็นป้ายตรงนี้ใช่ไหมผมจำได้ว่าตอนถ่ายมาเนี่ยป้ายตรงนี้มันต้องเป็นสีดำนะใช่ไหมถ้าเราลองดูค่าสีของมันดูเนี่ย R ก็สิบเจ็ด Green ก็สิบเจ็ด Blue ก็สิบแปดก็เรียกว่าพูดง่ายๆแทบจะเป็น สีขาวดำเลยนะครับมันก็จะไม่อมสีสีไหนเลย ทีนี้เรามาลองดูบริเวณ mid tone บ้างนะครับก็สังเกตเห็นเลยว่าไอ้สีฟ้าเนี่ย มันถูกผสมลงไปมากกว่าเพื่อนใช่ไหมครับเพราะตรงฝั่งเนี้ยมันจะคือศูนย์นะครับก็คือไม่ผสมลงไปเลยอันนี้คือผสมสีนั้นลงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าสีฟ้าเนี่ยมันอยู่ทางขวาของเพื่อนของสีแดงกับสีเขียวอยู่ประมาณหนึ่งนะครับก็ตรงนี้ตรงนี้อาจจะถูกผสมสีฟ้าลงไปสักแปดสิบอ่าสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนเพื่อนอาจจะถูกผสมลงไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ท้องฟ้าบริเวณท้องฟ้าเนี่ยมันก็เลยอมออกเป็นสีฟ้านะครับซึ่งอันเนี้ยผมโอเคใช่ไหมเพราะว่าในภาพภาพนี้ท้องฟ้ามันก็ควรจะเป็นสีฟ้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสมมุติถ้าเกิดเราถ่ายแบบ มีรถสีเทาอยู่ในภาพหรืออะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องดูแลเอ้ยทำไมมันถ้ามีรถสีเทาอยู่เงี้ยมันก็น่าจะเป็น สีเขียวสีแดงกับสีฟ้าก็น่าจะถูกผสม ลงไปเท่าๆกันหมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นในภาพนี้ผมอาจจะแบบเอ้ยยังถือว่าโอเคอยู่นะครับทีนี้มาดูฝั่งไฮไลท์บ้าง ไฮไลท์ปั๊บเนี่ยเราเห็นเลยว่าเอ้ย อันนี้มันมันไม่ใช่ละใช่ไหมครับเพราะว่าสีแดงเนี่ยอยู่ประมาณตรงนี้ใช่ไหมครับสีเขียวเนี่ยอยู่ประมาณตรงนี้ แต่ว่าสีฟ้าเนี่ยเอ้ยทำไมมันตรงที่สว่างสุดมันมาอยู่แค่ตรงนี้เองใช่ไหมครับซึ่งแสดงว่าเอ้ยไอ้ไอ้บริเวณที่สว่างสุดของภาพเราตรงเนี้ยมันอมสีแดงกับสีเขียวนะครับผสมกัน เพราะฉะนั้นก็ออกมามันน่าจะอมสีเหลืองๆอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเราลองสังเกตดูเนี่ยบริเวณที่สว่างสุดของภาพเราเนี่ยก็น่าจะเป็นบริเวณตรงขอบป้ายเหล่านี้นะครับซึ่งที่ถ่ายมามันอาจจะสะท้อนแสงอาทิตย์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งตอนถ่ายเนี่ยผมจำได้ว่าเอ้ยมันมันควรจะเป็นสีขาวใช่ไหมซึ่งถ้าผมมองด้วยตาเผินเนี่ยผมอาจจะแบบเอ้ยมันก็เออมันก็โอเคอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเราลองดูแบบตั้งใจดูจริงๆเนี่ย แล้วดูด้วย histogram เนี่ยมันก็จะบ่งบอกเลยว่าเอ้ยจริงๆมันน่าจะอมสีเหลืองอยู่ใช่ไหมครับซึ่งถ้าผมลองเอา eyedropper tool เนี่ยแล้วก็มามา sample pixel แถวเนี้ย ก็จะเห็นชัดเลยว่าเออใช่มันอมสีเหลืองจริงใช่ไหมเพราะว่าถ้าลองดูเนี่ยค่า R เนี่ยประมาณ สองร้อยสี่สิบ กว่า ค่า green ก็ สองร้อยสามสิบ กว่านะครับแต่ค่า blue เนี่ยมันแค่ สองร้อยแปด เท่านั้นเองใช่ไหมครับเพราะนั้นสมมุติถ้าเราบอกว่าเอ้ยเราอยากแก้ให้ตรงเนี้ยมันเป็นสีขาวธรรมชาติมากขึ้นนะครับสมมุติเราไม่อยากเอาเอฟเฟกต์แบบพระอาทิตย์ตกดินอมสีเหลืองอะไรเงี้ยเราอยากให้มันเป็นสีขาวเป็นแบบว่าเหมือน white balance ถูกต้องหน่อยใช่ไหมครับเราก็ เราก็ต้องเพิ่ม สีฟ้าเนี่ยเข้าไปบริเวณตรงไฮไลท์นะครับหรือไม่ก็ ปรับสีฟ้าที่มันอยู่บริเวณตรงตรงเนี้ย ดึงให้มันสูงขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นในกรณีเนี้ยจริงๆมันทำได้หลายด้วยหลายเครื่องมือใช่ไหมแต่ว่าในกรณีเนี้ยผมก็ได้ใช้ curve นะครับ curve adjustment tool ซึ่งก็สังเกตเห็นเลยว่าผมก็ไปที่ไอตัว curve ของสีฟ้าใช่ไหมครับแล้วผมก็ดันสีฟ้าบริเวณไฮไลท์บริเวณแถวๆเนี้ย ดันให้มันสูงขึ้นนะครับเพราะนั้นสมมติถ้าลองเปิด layer นี้ดูเนี่ยก็จะปึ๊บ อ่าสังเกตเห็นเลยว่าตอนเนี้ยไอ้กราฟสีฟ้าเนี่ยมันก็จะถูกเมื่อกี้จากที่ไฮไลท์มันออยู่สูงสุดตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็ถูกดันมาทางขวาให้มาเท่าๆกับสีเขียวกับสีแดงแล้วนะครับแต่ในภาพเนี่ยจะดูยากนิดนึงเพราะว่าบริเวณไฮไลท์เนี่ยมันค่อนข้างน้อยใช่ไหมครับเพราะนั้นกราฟตรงนี้มันจะค่อนข้างต่ำนะครับแต่สมมติตอนปิดนะครับสังเกตมันอยู่แถวๆนี้พอเปิดแล้วเนี่ยมันก็ถูกดันขึ้นมาให้มาอยู่แถวๆนี้มากขึ้นนะครับทีนี้ตอนนี้พอเรามาลองเทียบดูก่อนและหลังครับ อ่าสังเกตเห็นชัดเลยว่าเออจริงจริงด้วยใช่ไหมก่อนหน้านี้มันมันเหมือนจะอมสีเหลืองๆอยู่ใช่ไหมครับแต่พอแก้เสร็จแล้วเนี่ยเออตรงนี้มันดูแบบเป็นสีขาวสบายตาขึ้นใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่เวลาที่เราแก้ บริเวณหนึ่งที่มันอมสีอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะแก้บริเวณใกล้เคียงไปด้วยนะปกติถ้าเกิดภาพของเรามันอมสีเหลืองหรือว่าอมสีเขียว บริเวณไฮไลท์อะไรเงี้ยมันก็จะอมอยู่ทุกส่วนของภาพเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ส่วนไฮไลท์เนี่ยมันก็จะกระทบกับทุกส่วนที่มันอมสีเขียวอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นในในกรณีนี้เนี่ยเราก็แก้บริเวณตรงนี้ที่มันอมสีเหลืองตรงนี้อมสีเหลืองเนี่ยพอเราแก้ตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะถูกแก้ไปด้วยกันหมดเลยทีนี้พอแก้เสร็จแล้วเนี่ยครับผมก็อาจจะมาดูต่อก็ได้ผมอาจจะบอกว่าเอ้ยไอ้ตรง midtone เนี่ยถ้าสังเกตดูดีตอนนี้นะครับสีฟ้าเนี่ยมันถูกผสมไปเยอะสุดเลยใช่ไหมมันอยู่ที่ขวาสุดแต่เสร็จแล้วพอสีที่รองลงมาเนี่ยก็สังเกตเห็นว่ามันเป็นสีเขียวตรงนี้นะครับเสร็จแล้วมันก็ค่อยตามด้วยสีแดงนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราลองดูดีเนี่ยไอ้ตรงที่เป็นสีเหลืองเนี่ยก็คือไอ้กราฟสีเขียวเนี่ยมันทับกับสีแดงอยู่ใช่ไหมมันก็เลยออกมาเป็นสีเหลือง ส่วนไอ้ตรงนี้ที่เป็นสีฟ้าอ่อนๆเนี่ยก็คือสีเขียวเนี่ยมันไปทับกับกราฟสีฟ้ามันก็เลยออกมาเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับแล้วตรงไหนที่มันมีทั้งสามสีทับกันอยู่เนี่ยก็จะออกมาเป็นสีเทาใช่ไหมครับก็คือขาวดำมาแหละถ้ามีทั้งสามสีทับกันหมดเลยเท่าๆกันนะทีนี้เราก็สังเกตเห็นว่าผมอาจจะไม่อยากให้ midtone เนี่ยมันเป็นเฉดสีแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมเพราะตอนนี้มันจะเป็นเฉดสีเหมือนโอเคมันฟ้าสุดแหละมันอมฟ้าใช่ไหมครับแต่รองลงมาเนี่ยเขียวมันจะถูกผสมลงมาเยอะกว่าแดงนิดหนึ่งใช่ไหมเพราะนั้นมันก็จะออกเป็นสีเหมือน ฟ้าอมเขียวๆหน่อยๆนะผมอาจจะบอกเอ้ยผมอยากได้ให้ท้องฟ้าเนี่ยที่อยู่บริเวณ midtone เนี่ยอมสีฟ้าล้วนๆเลยเฉดสีฟ้าล้วนๆเลยนะครับโดยที่ไม่อมเขียวหรือแดงนะเพราะฉะนั้นผมก็อาจจะมาโอเคเพิ่มอีก curve adjustment adjustment หนึ่งก็ได้นะผมก็มาที่ curve adjustment เนี่ยแล้วก็ลดสีเขียวเนี่ยบริเวณ mid tone สักนิดหนึ่งนะครับจะสังเกตเห็นว่าในกราฟสีเขียวเนี่ยผมดึงสีเขียวบริเวณ mid tone เนี่ยลงนิดหนึ่งนะครับให้มันลงไปทับกับสีแดงใช่ไหมครับก็อย่างสมมุติถ้าเราผมลองเปิด layer นี้เนี่ย ปึ๊บอ่าสีเขียวจากเมื่อกี้ที่มันที่มันอยู่เหนือสีแดงนิดนึงเนี่ยครับตรงเนี้ยมันถูกเลื่อนลงไปให้เท่ากับสีแดงแล้วใช่ไหมเพราะนั้นถ้าดูก่อนใช่ไหมครับอันนี้สีเขียวมันก็จะอยู่เหนือกว่าสีแดงนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือหลังนะครับใช่ไหมครับก่อน หลังสีเขียวถูกเลื่อนลงไปทับสีแดงใช่ไหมเพราะนั้นตอนนี้เฉดสีของท้องฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน เฉดสีฟ้าล้วนๆแล้วใช่ไหมครับคือคืออมสีฟ้าล้วนๆอย่างเดียวเลยนะครับส่วนสีแดงกับสีเขียวเนี่ยมันก็ทับกันพอดีก็คือจะไม่อมสีแดงหรือสีเขียวนะครับก็จะเป็นฟ้าล้วนๆนะครับก็จะได้เฉดสีฟ้าอีกเฉดหนึ่งนะครับซึ่งมันก็ก็แล้วแต่เราต้องการจะแต่งใช่ไหมครับซึ่งสมมุติถ้าบางทีเราดูด้วยตาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้มีพรสวรรค์จริงๆนะครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูยากหนึ่งว่าเอ้ยตกลงไอ้บริเวณนี้มันอมสีไหนกันแน่ใช่ไหมครับหรือมันออกไปทางสีไหนใช่ไหมครับเวลาที่เราดู histogram เนี่ยมันก็จะสามารถช่วยให้เรา อย่างน้อยผมเนี่ยที่ไม่มีพรสวรรค์ทางด้านศิลปะมากเนี่ย ช่วยผมสามารถดูได้ว่าเอ้ยจริงๆตรงเนี้ยมันเป็นเฉดสีไหนใช่ไหมครับตรงไฮไลท์มันอมสีไหนตรง shadow มันอมไปทางสีไหนเราก็สามารถมาปรับได้ตามที่ผมต้องการอย่างผมดูแล้วผมอาจจะบอกว่าเอ้ยผมไม่อยากให้สีฟ้าตรงท้องฟ้าเนี่ยมันสดขนาดนี้ก็ได้ใช่ไหมครับผมไม่อาจจะไม่อยากให้มันอมสีฟ้าเยอะขนาดนี้ผมก็แบบเอ้ยตรงเนี้ยใช่ไหมครับสีฟ้าเนี่ยมันสว่างกว่าสีแดงกับสีเขียวเนี่ยค่อนข้างพอสมควรผมก็แบบเอ้ยไม่อยากให้มันอมขนาดเนี้ยผมก็เอาเอา curve adjustment มาอีกอันนึงก็ได้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะลดไอ้สีฟ้าตรง mid tone เนี่ยให้มันลงไปใกล้กับเพื่อนมากขึ้นใช่ไหมผมก็มาตรงแถวๆตรง mid tone นี้แล้วก็ดึงสีฟ้าลงนะครับก็สังเกตเห็นแล้วว่า ตอนนี้สีฟ้ามันถูกดันมาทางซ้ายแล้วให้ใกล้เคียงกับเพื่อนเพื่อนๆมากขึ้นใช่ไหมเพราะนั้นตอนนี้มันก็จะใกล้เคียงกับขาวดำมากขึ้นแหละใช่ไหมมันก็จะไม่สดเท่ากับว่าถ้าเกิดสีฟ้ามันก่อนหน้านี้สีฟ้ามันโอ้อยู่แถวๆนี้เลยใช่ไหมก็คือมันจะถูกมันจะสดกว่าเพื่อนมากนะพอผมปรับสีฟ้าให้ตรง mid tone ให้มันลดลงปุ๊บเนี่ยมันก็เข้าไปใกล้ๆกับสีแดงกับสีเขียวมากขึ้นตรงนี้มันก็จะไม่สดเท่าเดิมแล้วใช่ไหมหรือผมจะลดไปอีกก็ได้นะครับให้มันน้อยลงไปตอนนี้ก็แทบจะเรียกว่าตรง mid tone ก็แทบจะเป็นเกือบขาวดำแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นการใช้ histogram เราเนี่ยครับมันก็จะสามารถทำให้เรา แต่งเฉดสีต่างๆได้ตามใจชอบเลยโอเคครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ histogram เพื่อทำสีแบบคร่าวๆนะครับ ก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ